tena tenang api bohyama jimita sakarena bohyama adukana dhamma

kita di dan kali ini kita di jam ini kita on to channel di 5เออแล้วมาสตาร์ทกัน pacang kutak lupang istanam koti <laughs> lukang sapari orang kutatama santaca bijakema tayok

Tự liễu tòng định đáo vào một niệm vừa tăng tự tá Phật vô นะนันตินํโภพนํกุจจังวิปุตํมเหเตโภเตเทระคุจจะเณ <önemli>

มายครัวกายนรตวดูครัวก็พูดตูนายตัปปิวตาเมตติตัปปคันหา

จำมีพ <ừ> ันดัเปอิลานีคณแม่จุคนไม่จุระริพรุ่ละทันรณะโลเกตอุมจิมันีคนใญ่บุตจิมันีผู้คนสถรตฐุละทันคนลาเรืองจิมนนี คนละล็อทิม <the> ัีคนสมบัติคลพันอรณะโลกเกศุกระนักาอรณะโลกเกราวาทเถวิโนโอภาคิตวานิรันติสังบุคสโสุโอปาทวาิโนอภาคิตวา Jawa Tau Tau Tauwaya Samhino Gokha Sri Tauwa Nero Shanti Ketamu Pasamu Sukto Jawa Tau Tau Tauwaya Samhino พำอมอมออเ่อเขอเจริญพรขออนุทนาญาโยม ทุกคนทุกท่านที่ได้มาร่วมอันรินตักเราจะคิดสมบูรณ์สมุนไพรให้แก่เป็นแม่สุขีพรเจริญขออนุญาตมาแยกโยมทุกคนทุกท่านเอมีความศักดิ์ความเจริญบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงที่ลูกหลานญาติพี่น้องแม่บรรพินิษฐ์มศรีมาเป็นต่นมาตั้งแต่ตอนจนถึงทีศท่ศพก็ขอ ให้ดริญญาณของทแม่สุขีพรสุรพันจงอันโมทนาในส่วนบุญส่วนกุศลในสุขวสุขอิในสามภรรยาพบหาโลกสวรรค์ ສະຫນາເຂົ້າແຜງไหนສາທານພະຍານອະນັງກົມທາງແນວເນາະເອົາແມ່ຫມໍມຈັບປົນไหนພະເລີຍອະຣຫັງສຳມາສຸກໂຄຄະວາໂພທັງອະດວະຍະທະມິນໂໂພພາທິທະວານິໂຣທັນຕິທະສັງໂພສະໂມສຸໂຄອະ อ่าจับต่อกันสาย oh, <laughs> <laughs> <laughs>

ก็การบําเพ็ญกุศลศพคุณแม่สุพีพรกุลพันธ์ก็เสร็จสมบูรณ์ตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็ได้บรรจุอธิในเจดีย์เป็นที่เรียบร้อยก็ขอให้ดวงวิญญาณท่าน จงทีสูขสุขติในสัมประยาภาพลูกหลานญาติพี่น้องก็ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขจเจริญรุ่งเรืองทุกคนทุกท่านขอจเจริญพร